สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ช่องนิวสายเขียวหรือ NSK Channel นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆครับมาทำความรู้จักกับก้านดำด่างเหลืองหรือว่าเผือกด่างนะครับ เป็นอยู่ในตระกูลของ Xanthosoma นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปรื้อหัวเขากันครับ ว่าจะได้สักกี่หัวนะครับ ไป จริงๆใบเขาจะเยอะกว่านี้อีกนะครับ ใบใหญ่ด้วย แต่พอดีอ่าผมโดนเพี้ยครับเนี่ยครับ เป็นตัว เพี้ยหรือว่าลายแดงพวกนี้ครับ กินใบนะครับ ก็เลยตัดใบทิ้งไปทีนี้ก็เหลือแค่สองใบหลอดนะครับนี่ครับความด่างด่างเหลืองนะครับ ยิ่งใบเขาแก่ครับเขายิ่งจะตัดสีเหลืองชัดขึ้นนะครับ อันนี้คือใบ ใบใหม่ ตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยก็คือ ไม่เคยหลุดด่างเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมารื้อใต้ดินให้ดูว่าเขาจะมีหัวให้ผมกี่หัวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มรื้อกันเลยครับผมเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ ผมจะขุดดินเขาออกก่อนนะครับ รอบๆต้นนะครับ ก็จะเอาออกให้ได้มากที่สุดนะครับผมจะเกี่ยวก่อน ค่อยๆขุดลงไปเลยครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะมีหัวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาโดนพวกไรกินใบด้วยทำให้เขาชะงักในการเจริญเติบโตนะครับ ผมเดาว่าก็น่าจะมีแล้วนะครับ ต้นนี้ผมก็เพาะมาจากจากหัวเขาเนี่ยนะครับ เพาะตั้งแต่เป็นหัวเล็กๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ขุดเริ่มลึกพอสมควรนะครับ ยังไม่เจอหัวนะครับ ครับ ผมเจอแล้วครับหนึ่งหัว เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ครับ โอเค หัวไม่ใหญ่มากครับ แต่ก็ สมบูรณ์ครับ นี่ครับหักมาเลยครับผม นี่ครับ นี่คือหัวของเขานะครับ หัวหนึ่งเนี่ยเขาจะมีหลายตามากเลยนะครับ เนี่ยสามารถเพาะได้หลายต้นเลยถ้าเกิดว่าเราหั่นนะครับ แต่ส่วนมากผมไม่ค่อยหั่นอ่ะ ผมจะไปเพาะทั้งหัวครับ มันโตไวดีนะครับ ใส่ทั้งหัวเลยนี่ครับ มีรากละสบายครับ อ่าโอเคหนึ่งหัวครับ หรือต่อครับ อันนี้เป็นหัวยาวนี่ครับ ถ้าหัวยาวนี้ดีครับ เราสามารถหั่นได้ง่ายนะครับ หั่นเป็นข้อๆได้เลย แต่ถ้าหัวกลมๆอวบๆเนี่ยผมว่า โอกาสงอกเขาค่อนข้างที่จะไวครับผม
โอ้ยไม่เป็นไรแค่นี้ก็ได้ครับผมนี่
อันนี้ก็หัวเขาจะยาว อย่างเงี้ยหั่นง่ายครับผมครับ อันนี้ก็คือกำลังจะแทงเป็นต้นนะครับ อ่าสองหัวแล้วครับ ไปต่อครับ อีกหัวหนึ่ง ตัวนี้น่าน่าจะเป็นเอ่อหัวที่แบบงอกมาจากจากหัวใหญ่หรือเปล่า อ่าจริงด้วยครับนี่ครับ มีอีกหัวหนึ่ง ถ้าเทียบกับ ตัวด่างมิ้นท์นะครับ ตัวเนี้ยออกไข่ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเลยจากที่ผมเคยรื้อมานะครับ ตัวหัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนะครับ ไม่เหมือนกับ ไอตัวที่ผมเคยรื้อครับ ตัวนั้นหัวเขาจะกลมอ้วนกว่านะครับ
อืมหัวที่สามครับผม
หัวที่สามก็จะมีหลายตาครับแล้วก็มีตานี่ครับ งอกหัวออกมาอีกสองหัวครับ สามารถ หั่นออกมาเพาะได้นะครับ อ่าสามหัวแล้วครับผม อีกหัวหนึ่ง หัวที่สี่ครับผม หัวที่สี่นี่ครับ มี งอกออกมาเหมือนกันนะครับ แบบนี้ชอบครับ เพราะว่า ตัดแยกมาตรงนี้ปุ๊บก็ไปเพาะได้หัวกลมเลยครับ เพาะง่ายครับ ถ้าเกิดว่าหัวเขาเริ่มงอกออกมาใหญ่ขนาดนี้แล้วนี่ครับ จะงอกไวด้วยครับผม สี่หัวแล้ว ตัวต้นแม่เนี่ยก็สามารถหั่นแล้วนะครับเนี่ยหั่นยอดแล้ว ผมว่า เออว่าจะหั่นเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าเกิดจะหั่นนะครับ ก็ผมแนะนำนะครับ ก็คือเราดึงหัวเขาแล้วก็เอาดินกลบโคนเขาก่อนให้เป็นเหมือนเดิมก่อนนะครับ ให้รากเขาได้ฟื้นสภาพได้เกาะตัวก่อนนะครับ แล้วก็ อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ ค่อยหั่นนะครับยกยอดไปนะครับ เขาจะได้ ไม่ชะงักมากนะครับ ผมเจอหัวหนึ่งครับนี่ครับ หัวน่าจะไม่ใหญ่นะครับ แต่ แต่ผมก็ดึงแหละไหนๆก็รื้อแล้วนะครับ ก็หัวเล็กหัวใหญ่ผมดึงหมดเลย นี่ครับ หัวอะไรหัวหัวที่ห้าใช่ไหมครับโอเค อ่ะอีกหัวหนึ่งนี่ครับ หัวเล็ก ก็ดึงไว้เลย อึ๊บอืม หัวที่หกครับ นี่ครับ อ่าเจออีกอันหนึ่งนะครับ อืม เจออีกอันหนึ่งนะครับ อยู่ใต้ใต้ต้นแม่เขา โอเคครับน่าจะหมดแล้วครับเดี๋ยวก็ผมเอาไปล้างก่อนครับ วันนี้นะครับหัวนี้ผมก็จะหั่นนะครับก็จะหั่นแค่สองท่อนพอครับเพราะว่าเขาหัวไม่ใหญ่มากนะครับอ่าแล้วก็อันนี้นะครับอันนี้ผมก็หั่นอีกนะครับ หั่นประมาณสี่ครับสี่ข้อนะครับ วันนี้ อ่าแล้วก็สองหัวครับหัวที่สามตัวนี้ครับตัวนี้ไม่หั่นนะครับถ้าเป็นตรงนี้ผมจะไม่หั่นเลยเฉพาะทั้งหัวเลยนะครับ อ่า อันนี้ผมก็หั่นนะครับ อ่าสี่หัว นี่ครับห้าหัวอันนี้ไม่หั่นนะครับ อันนี้ก็หกหัวครับอันนี้ผมก็ไม่หั่นนะครับ แล้วก็หัวนี้หัวที่เจ็ด หัวสุดท้ายครับไม่หั่นนะครับ ทรงเหมือนไข่เลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอเวลาหั่นแป๊บนึงเดี๋ยวหั่นเสร็จแล้วจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูนะครับ หั่นออกมาแบ่งเป็นประมาณอ่าสิบห้าชิ้นนะครับ นะครับก็มีชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ครับ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะอ่าเดี๋ยวผมจะจะเอาไปเพาะเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวไปดูวัสดุที่ผมใช้เพาะที่พวกนี้กันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวตรงแผลเนี่ยผมจะเอา ปูนแดงครับมาทาแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนนะครับอ่ะไปเดี๋ยวไปดูวัสดุปลูกกันครับ ครับ อันนี้คือตัววัสดุปลูกของผมนะครับผมก็ใช้เป็นตัว มะพร้าวสับนะครับเป็นมะพร้าวสับแช่น้ำนะครับอ่าแล้วก็เป็นตัวปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับเพอร์ไลท์นะครับ อ่าแล้วก็ผมใส่ปุ๋ยอะไรช้างด้วยนิดหน่อยนะครับอ่าต่อไปก็อ่านำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยนะครับ เอามาคลุกให้เข้ากันเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับไม่มีมะพร้าวสับนะครับก็สามารถใช้เป็นพวกหินภูเขาไฟหรือว่าดินใบก้ามปูอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นใช้ดินดินใบก้ามปูเนี่ยก็จะต้องใช้เป็นเพอร์ไลท์เยอะหน่อยนะครับเพื่อให้ดินเขาโปร่งขึ้นอีกนะครับหรือว่าถ้าเป็นใช้เป็นตัวหินภูเขาไฟผสมด้วยเนี่ยก็จะดีเลยนะครับ อ่าครับแต่ก็หินภูเขาไฟเนี่ยก็อาจจะมีราคาสูงนิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวมะพร้าวสับเนี่ยผมแนะนำนะครับให้แช่น้ำอย่างน้อยก็อ่าสามวันนะครับเปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับเพื่ออ่าล้างสารเคมีนะครับออกให้หมดนะครับเพราะสารตัวเนี้ยนะครับจะทำให้อ่า ต้นไม้ของเราโตช้าแล้วก็ชะงักนะครับก็แนะนำให้แช่น้ำอย่างน้อยก็สามวันสามคืนนะครับประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคเดี๋ยวต่อไปก็เอาดินลงกระถางเลยครับผม อ่าครับผมก็ตักดินใส่กระถางเรียบร้อยแล้วนะครับกระถางเนี่ยผมใช้เป็นตัวเอ่อหกนิ้วนะครับก็ใส่ดินไปเลยนะครับให้ อ่าให้เต็มกระถางเลยนะครับแล้วก็ อ่าถ้าเมื่อปูนแดงครับเนี่ยครับตรงนี้แห้งแล้วนะครับนะครับ อ่าก็เอาใส่ลงไปเลยนะครับก็จะ ปาดออกหน่อย ครับ อ่าแล้วก็ฝังลงไปเลยครับไม่ต้องฝังลึกนะครับเนี่ยเขาก็แทงขึ้นมาครับประมาณนี้ นะครับ นะครับ ฝังไว้เลยนะครับก็ นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไป อบต่อนะครับ โอเค ถ้าต้นไหนมีรากครับแล้วก็กดรากลงหน่อยนะครับลงไปในดินนะครับแล้วก็กลบไว้ ครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าหัวโผล่มาแบบนี้เดี๋ยวผมก็จะใช้ วัสดุเนี่ยครับ ก็ กบลงอีกนะครับ กบลงให้ ให้หัวเขามิดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค อ่าครับ ต่อไปแล้วก็รดน้ำเลยครับรดให้ชุ่มเลยนะครับ ก็รดไปทุกกระถางเลยนะครับ อ่า หลังจากเรารดน้ำหมดแล้วนะครับ ก็นำเข้าตู้อบได้เลยนะครับ โอเคครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ ใส่อบไว้เลยนะครับ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับมาอัปเดตให้ดูนะครับว่ากี่วันนะครับเขาใช้เวลากี่วันถึงจะงอกนะครับ อันนี้ผมอบไว้ทั้งหมดอ่ะสิบสามกระถางนะครับ อ่าแล้วก็อ่าส่วนสองหัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปแบ่งปันในเพจนะครับ ในราคาเบาๆนะครับ เผื่อว่าอ่าเพื่อนๆอยากจะอบไปพร้อมกับผมนะครับ ก็จะให้เป็นอย่างนี้เลยครับ หัวกลมๆนี้เลย มีหลายตานะครับ ก็ หั่นก็ได้ ไม่ต้องหั่นก็ได้ แต่ผมแนะนำไม่ต้องหั่นนะครับ เพราะว่าหัวเขากลมประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ให้เขางอกไวๆนะครับ เนี่ยเนี่ยครับ แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ อ่าสองหัวนี้ผมก็เดี๋ยวผมไปแบ่งปันในเพจเย็นนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆอยากได้ก็ตามเข้าไปเอฟได้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ แบ่งกันเลี้ยงนะครับ อ่าครับก็เป็นไงบ้างครับกับแนวทางการรื้อหัวนะครับ เจ้าช้างลากครับ หรือว่าอ่า Xanthosoma นะครับ ก็เป็นเผือก อ่าก้านดำด่างเหลืองนะครับ ก็ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมกลับมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าเขาใช้เวลากี่วันถึงจะงอก หรือว่าไม่งอกเพราะอะไรนะครับในช่วงนี้ผมก็จะอัพคลิปให้เยอะขึ้นนะครับยังไงก็ช่วยกดติดตามกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่อง New สายเขียว เอส เค Channel ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากสอบถามเรื่องต้นไม้ครับ ก็สามารถกด เพิ่มเติมนะครับ ใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็จะมีลิงก์นะครับสำหรับเพจของผมอยู่กดเข้าไปได้นะครับ ยังไงวันนี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ